ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการที่นี่หมอชิตครับ ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศแบบกำลังสบายดีตอนเช้านะครับ ของจังหวัดมหาสารคามครับนี่เป็นจังหวัดที่ไม่ใหญ่มากนัก แต่ถ้าพูดถึงมหาสารคามเป็นแหล่งที่ผมนึกถึงเรื่อง3เรื่องนะครับหนึ่งเขาว่าเป็นเมืองตักกศิลา เป็นเมืองที่มี มหาวิทยาลัยมีโรงเรียนมีการศึกษา มากมายแล้วก็ครบถ้วนเป็นเมืองที่มีผ้าไหมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือผ้าไหมลายสร้อยดอกหมากที่เคยได้ยินแต่ผมยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะว่าเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมบ้านนักร้องที่ เป็นแนวสนุกสนานเซ็กซี่ก็คือคุณลำยองหนองหินห่าว
เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอาผัวไปเทิน
เขาบอกว่าเพลงของคนคนนี้เป็นที่คุ้นเคยที่รู้จัก แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ต้อง ไปตามหา แขกรับเชิญเท่าไหร่เพราะว่าผมมีน้อง ผมปล่อยน้องไปหาว่า แขกรับเชิญอยู่ที่ไหนคุณไปจัดเตรียมไปเชิญเขามาให้ได้ส่งน้องไปเรียบร้อยรับรองวันนี้ ได้ผลแน่นอนครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับโอ้ครับ
บ้านดอนแดงเนาะถูกแล้วเนาะ
ถูกต้องแล้วครับ
ถูกแล้วนะพี่
ดอนแดงครับ
บ้านนี้มีอะไรดี
มีนักร้องเหรอครับศิลปิน
เห็นไหม
เจมิโกครับ
ใช่ไหมชื่อ
ลำยองหนองหินห่าวครับ
นี่ไงโอเคมาถูกที่แล้วนะพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับลำยองหนองหินห่าว
เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ขายดีไหมคะ พอได้เนาะโอ้ยตายแล้วไก่น่ากินมากเลยอะค่ะ โทษนะคะ ไม่มีไก่ดิบเหรอคะ อุ้ยตายแล้วพอดีไก่สุกหนูกินไม่ได้ค่ะพอดีพยาธิมันสุกนอกชอบกินดิบๆอะค่ะ <laughs> ไปก่อนนะคะโอ้ยน่าอร่อยจังเลยนะคะอุ้ยอุ้ยมาแล้วใช่ไหมคะจะบอกนะคะว่าวันนี้นะคะนุกนิกอยู่ที่งานวัดนะคะแถวแถวนนทบุรีนุกนิกจะมาเอาดารานักร้องซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยเจ้าของผลงานเพลงเอาผัวไปเถิดเอาผัวไปเถิดเอาผัวไปเถิดโอ้ยเอาผัวไปเถิดพี่ลำยองหนองหินห่าวรับรองนะคะว่าพี่ดูอะ <coughs> พี่ดูว่าต้องรักแล้วก็ชอบใจในผลงานของนุกนิกแน่เลยตามนุกนิกมาค่ะนุกนิกจะพาไปหาพี่ลำยองหนองหินห่าวเอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์น อ๋อคุณพี่สวัสดีค่ะ คุณพี่ ไหนพี่ลำยองอยู่ตรงไหนคะวันนี้พี่ลำยองเขามาร้องเพลงข้างในใช่ไหมขอบคุณค่ะ ตามมาตามมา
ทั้งน้อยเพราะบ่รอบ่ขาวบ่สูงบ่ยาวคือผัวชาวบ้านเพิ่นใส่เวียกใส่งานขี้ข้านบ่มีไผเกินเรื่องล้อเรื่องเตินเพิ่นบ่ยอมแพ้ทั้งเตี้ยทั้งน้อยเพราะข่อยบ่รอบ่ขาวบ่สูงบ่ยาวคือผัวชาวบ้านเพิ่นใส่เวียกใส่งานขี้ข้านบ่มีไผเกินเรื่องล้อเรื่องเซินเพิ่นบ่ยอมแพ้ผู้ใด
มาเลยนะ
บ้านเหนือบ้านใต้งานใดก็ไปแซมแลมไปแจกไปแถมเดินซื้อใจใหญ่ใหญ่บัดเวียกอยู่บ้านเฮ็ดบ่ได้ดังใจสิเอาไปเทินผู้ใหม่
พี่ลำยองสวัสดีค่ะ พี่ลำยองมาค่ะโอ้ย
ว่ายังไงอะ
ไปแล้ว ออกมาหาพี่ลำยองนี่แหละค่ะไปออกรายการกันไปบอกว่าหูโอ้ยหูเรื่องเลยว่ะไปว่าข้างนอกไปพูดกันข้างนอกดีกว่าข้างนอกไปข้างนอกไปแล้วเร็วแป๊บเดีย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 วไม่ต้องร้องมาดิค่ะ
โอ๊ย นกเนี้ย พี่แต่งหน้าไหมอะ
ไม่เป็นไรไปกับหนูกันแป๊บเดียวเดียว ไปกับหนูแป๊บนึงในรถตู้
ไม่
หนีนะคะผู้ชายหนีแล้ว ถามมาทางนี้มาทางนี้ โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ย
เดี๋ยว
ทางไหนคะ
พี่รีบพี่จะไปลองแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่ไม่ต้องร้องให้เขาร้องไปก่อนนักร้องมีแต่แผ่น
เขาจะบ่ใจคาโตพี่
ไม่เป็นไรค่ะพี่แล้วหนูจ่ายเองไม่ได้ดิคุณพี่ หนูมีเรื่องจะมาถามพี่วันนี้
แค่นิดนึง
หนูตามหาพี่ลำยองมานานมากเลยอะหนูจะเอาพี่ลำยองไปรายการ
ว้าวแน่โอ๊ย
ที่นี่หมอชิต
ไปอยู่แต่ว่าตอนนี้ยากอยู่ พี่สิโชว์เนี่ย
บอต้องโชว์ดอกให้เขาลองไปก่อน
เอาอย่างนี้ให้พี่ลงเวทีก่อนได้ไหมอะ พี่ร้องเพลงอยู่พี่ก็ว่าเอ๊ะเห็นใครคุ้นๆลิปสติกสีเหลืองๆพี่นึกว่าคนไปกินมา
ตอนแรกหนูก็จะกินข้าวแล้วว้ายบ้าหรือเปล่าพี่หนูกินข้าวมาลิปสี unlimited
เหรอ
ค่ะพี่ลำยองไปกับหนูแป๊บเดียวไปกับแป๊บเดียว
พี่ไม่ไปพี่มีแสดงอยู่นุกนิก
โอ้ยใจเย็นๆพี่ไม่ต้องใจร้อนไปกับหนูแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูพาไปหาพี่ดูไม่ถึง5 นาทีหรอกพี่เชื่อหนูนี่ต้องไปแล้วก็ต้องไปโอเคบอ
ไม่ไป
ไม่ไปไม่ได้ต้องไปต้องไป
ไม่ไปนกเนี้ย
เอ้า รวยออกรถเลย โอ้ตายแล้วดับเครื่องดับเครื่องก่อนดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง ทุกคนทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัว เด็กน้อยเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวพี่ลำยอง
จ้า
เดี๋ยวไปนั่งถ่าถึงรถก่อนแป๊บหนึ่งไปนั่งถ่าก่อนแล้วน้องจะจัดการแถวนี้ก่อนโอเคบอ
โอเคโอเค
โอเคค่ะใจเย็นเด้อ
จ้ะ
สะพายกองสะพายกอง สะพายกองตีตีเห็นไหมเข้าจังหวะนะเวลาตีเข้าใจบอ พร้อมกันแบกดีๆ โอเคโอเคบอโอเคบอโอเค นางรำนางรำยืนทำไมกันอยู่ ตั้งวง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 ตามแล้วเวลากองมานะลูก1 2 3 4 5 6 7 8หมุนพร้อมกัน3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1
ทุกค นทุกค นทุกค นทุกคนโอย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  โอยโอยโอยโอ
เดี๋ยวนะ
ย
เป๊ก โอ๊ยพี่เป๊กกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนุกนิก
เดี๋ยว ก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สั่งเองแต่วงคะขอโทษค่ะหยุดใช้เสียงแป๊บนึงก่อนนะคะ ว่าไงจ๊ะนุกนิกมีอะไรจะคุยกับพี่
เอาพี่มาเที่ยวงานนี้ใช่ไหมคะ
สวัสดีเด็กๆสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เป๊กหรือยังสวัสดีค่ะสบายดีนะลูกนุกนิกมาทำอะไรตรงนี้คะถามหน่อย
อ๋อวันนี้หนูมานี่ไงพาพี่ลำยองวันนี้เป็นงานของหนูเลยหนูสอนเด็กรำนี้เลยกองยาวของหนู่เลย
ตื นค่ะนุกนิก ตายแล้วนุกนิกมาบอกนุกนิกสอนลำนุกนิกจะพาพี่ลำยองพี่ว่านุกนิกควรตื่นนอนค่ะงานนี้นะคะนุกนิกไม่ใช่หน้าที่ของนุกนิกอีกต่อไปเพราะว่าหลังจากนี้พี่เป๊กจะรับหน้าที่ธงนี้ไว้เองค่ะนุกนิก
ไม่ได้เลยพี่เป๊กหนูมาที่นี่เพราะงานโดยเฉพาะเลยทำไม
เก็บปากเหลืองๆไว้กินค่ะนุกนิก
บอได้บอได้บอได้งานนี้เป็นงานของหนูเอง
ได้ นุกนิก
ทำไมคะ
ฟังพี่ก่อนค่ะวันนี้พี่มาทำหน้าที่แทนเพื่อนพี่เกสการก้าวเพราะว่าเนื่องด้วยเกสการก้าวไม่สามารถมาถ่ายรายการวันนี้ได้เพราะว่าเขาไม่สามารถทนกับกระเทยอย่างนุกนิกที่ตัวดำอำมหิตได้ค่ะนุกนิก
โอ๊ย อย่ามาว่าหนูเป็นกระเทยนะ หนูเป็นผู้หญิงยุคใหม่มียืน จะบอกว่าวันนี้เป็นงานของหนูหนูตั้งใจทำมากเลยเพื่อรายการที่นี่หมอชิต
นุกนิกคะแต่ว่ารายการที่นี่หมอชิตพี่เป๊กบอกเลยค่ะว่า
ว่า เป็นไรคะเป็นหวัดเหรอคะ
ไม่ได้เป็นหวัดพี่หัวเราะอยู่
อ๋อหัวเราะ
นะคะพี่จะบอกเลยว่ารายการที่นี่หมอชิตพี่มาออกก่อนนุกนิกเพราะฉะนั้นนุกนิกเป็น รุ่นน้องค่ะนุกนิก
โอ้ยหนูเป็นรุ่นน้อง
ใช่
สวัสดีค่ะ
ดีมาก
ไม่ได้เลยงานนี้หนูรับปากพี่หนูแล้วว่าหนูต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าวันนี้หนูจะพาพี่ลำยองหนองหินห่าวไปออกรายการที่นี่หมอชิตค่ะ
แฮะอะไร นุกนิกเลิกฝันตรงนั้นเลยค่ะหน้าที่นี้ต้องเป็นของพี่แล้วบอกเลยว่าวันนี้คนที่จะได้หน้าทั้งหมดคือนี่
บอได้บอได้บอได้งานนี้เป็นงานของหนูเพราะว่าหนูตั้งขึ้นนี่เด็กหน่อยนี่ล้ำนี่หนูสอนมากับเมื่อกับ
เฮ้ยนี่นุกนิกแต่พี่บอกเลยถ้านุกนิกไม่เชื่อพี่แล้วก็
วางไหนคะ โอ๊ย ทำไมจะโชว์นมเหรอคะหรืออะไร
ไม่ได้โชว์นมนมพี่เหี่ยวอยู่แล้วพี่ไม่โชว์แต่พี่บอกเลยถ้านุกนิกไม่เชื่อพี่พี่มีไม้เด็ดจะมาแฉนุกนิก
ไม่ได้พี่เป๊กอย่ามาอะไรกับหนูหนูจะไปทำงานนี้นี่หนูจะไปอ่านเด็กๆนางวงเด็กๆ
นุกนิก ฟังพี่ก่อนพี่มีรูปภาพสมัยหน้าเธอเป็นแบบนี้
อุ้ยอย่ามา เฮ้ย โอ๊ยอุ้ยเอา โอ๊ยพี่เป๊กเอามา พี่เอารูปนี้มาจากไหน
อย่ามาใกล้ฉันนะฉันมีกางเขน
โอ๊ยเอามาพี่
ไม่ได้ เอาล่ะนุกนิกถ้านุกนิกไม่เชื่อพี่ถ้านุกนิกไม่ทำตามคำสั่งพี่พี่จะเอารูปนี้
โอ๊ย ไม่ได้พี่เป๊กยากโอ๊ยไม่ได้อุ้ยพี่เป๊กจะทำแบบนี้
ให้ประชาชนได้เห็นว่านุกนิกจริงๆแล้วหน้าดั้งเดิมของนุกนิกเป็นยังไงผู้ชายที่อยู่ในสต็อกของนุกนิกจะต้องเลือนหายไปหมดเพราะว่าเขาเห็นนี่
ว้ายว้ายไม่ได้ไม่ได้อุ้ยยาไม่ได้ไม่ได้อุ้ยไม่ได้ครับนี่
นุกนิกเพราะฉะนั้น
โอ้ย
ยืนตรงนี้
ไม่พี่เป๊ก
ฟังพี่พูดต่อไปนี้นุกนิกจะต้องเรียกพี่ว่าคุณพี่เป๊กสุดที่รัก
พี่เป๊กหนูจะบอกเลยนะ
ไหนลอง
โอ๊ยพี่เป๊กสุดที่รักคนสวย
เสียงอ่อนหวานเสียงอ่อนหวาน
พี่เป๊กสุดที่รักคนสวย
นั่งนั่งนุกนิกนั่งนั่ง
โ
หมอบหมอบคอยคอย
อ๊ย
เฮ้ยไม่ดื้อเลยอ่ะ
โอ๊ยพี่เป๊กเดี๋ยวหน่อยโอ๊ยพี่เป๊กอ่ะสวยอ่ะ
นุกนิก โอ้ยมีความสุขเหลือเกินเหมือนหมอผีเอาแส้มาลงดูสิผีมันกำลาบมาก เอาล่ะนุกนิกต่อไปนี้ไม่ว่าเจอพี่ดูครั้งใดจงบอกว่าขบวนนี้พี่เป็นคนเอามาและจงบอกกับทุกคน
โอ๊ย โอ๊ยโอเคพี่เป๊กเอามา
และจงบอกกับทุกคนว่าพี่เป็นคนพาลำยองหนองหินห่าวมาเข้าใจไหมคะนุกนิก
ไปอ่ะ
โถดูสิไม่ดื้อเลยอ่ะทุกคนคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเป๊กจะสั่งทุกคนนะคะโบโลอีแท็กว่าให้ทุกคนพร้อมเดินแล้วทุกคนค่อยเดินนะคะเด็กๆที่แสนสวยงามของพี่เป๊กโอเคนะคะ
โอเคลูกโอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ อุ้ย
นุกนิกเดี๋ยว
ค่ะ
นุกนิก
ค่ะ
นุกนิกทำอะไรคะ
อ้าวเก้าอี้นี่มันเป็นของหนูกับพี่ลำยองต้องนั่งไปหาพี่ดู
นุกนิกนุกนิกฟังพี่เป๊กนะคะ
ว่าไงพี่
เก้าอี้ตัวนี้ไม่ใช่ของนุกนิกแล้วค่ะเราตกลงกันแล้วนะคะนุกนิก
หนูจะออมโอ้ค่ะพี่เป๊กนั่งค่ะ
โอเคนุกนิกไปอยู่ขบวนรำกับเด็กๆนะคะ ดีมากค่ะ นุกนิกจ๊ะพอดีพี่ขึ้นลำบากช่วยอุ้มพี่ขึ้นหน่อยสิ
โอ๊ยอ๋อค่ะ
ขอบใจจ้า
ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อ
นุกนิกโอ้ค่อยๆอุ้มพี่สิคะพี่ตามหมดแล้วค่ะ
ค่ะ อะไรอะคะ
คุณลำยองสวัสดีค่ะอันนี้เป็กกี้นะคะเป็กกี้สิทธัญญาวันนี้จะดูแลคุณลำยองแล้วก็จะพาคุณลำยองไปหาพี่ดูสัญญาคุณากรนะคะให้พี่ดูเนี่ยได้สัมภาษณ์นะคะคุณลำยองโอเคพร้อมแล้วไปขออนุญาตนั่งนะคะ
เชิญค่ะ
นุกนิกจ๊ะ
เอาค่ะ
มาเกาะอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะไปอยู่ตรงนู้น
เออ
เด็กดีนะจ๊ะ
เออ
เด็กดีนะจ๊ะนุกนิก
อ่า ค่ะค่ะ
คุณคะ
ไป
เจ้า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 
โอ้ย
เนี่ยพี่ดู
เฮ้ย โอ้ยสุดยอด
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องๆมากครับตบมือให้ตัวเอง
นี่เลย
โอ้ยเก่งมาก
เนี่ยนุกนิกแบบ
นี่แกเล่นมาแบบเป็นขบวนแห่แบบ
โอ๊ย ยากมากหนูต้องฝึกแล้วนี่สุดยอดเลยค่ะค่ะ
นี่ มันเด็กมัน นี่เด็กมันเวลาเราใช้อะไรแล้วมันแบบได้อย่างใจอ่ะ
โอ้โหทำเต็มที่เลยค่ะแบบ
เป็กกี้นี่เป็กกี้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อ้าว คุณสัญญาคุณากรพี่ดูสุดที่รักทูนหัวของบ่าวของน้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอย่าเฮ้ ยเดี๋ยว
ค่ะ
อย่าก้มเยอะเอามือปิดไว้บ้างนี่ลำยองสวัสดี
สวัสดี
ลำยองค่
ค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
เอาลงมาทั้งคู่เลยลงมา
โอ้ลำยองเชิญค่ะ
ค่ะ
ลงทาง
ค่ะ
นุกนิกไม่เป็นไรจ้ะนุกนิกถอยไปก่อนเลยจ้ะเดี๋ยวพี่
ไหนเอาลง
ค่ะไม่ยอมค่ะ
ช่วยเองไม่เป็นไรจ้ะนุกนิกถอยไปนะ
ลงได้ป่ะ
อ๋อ
ค่อยๆลงก้าวลงนี่ก่อนปั๊บลงนี่ขั้นที่สอง
ค่ะ อ๋อ
ตายแล้วตายโอ๊ยโดกแก้มเกือบทิ่มหน้านะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่เชิญแขกเดี๋ยวหันทางนี้กล้องอยู่นี่ครับสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ะ
วันนี้ถือว่ารายการของเราเนี่ยเชิญหนึ่งได้ถึงสองน้องนุกนิก
ค่ะค่ะ
ผลงานดีเราให้เชิญน้องคือลำยองน้องหินหาว
ลำยองน้องหินห่าวค่ะ
ค่ะ
โหตัวจริงเสียงจริงทำไมตัวจริงดูเรียบร้อยจังเลยอ่ะ
ตัวจริงเสียงจริง
ค่ะที่จริงอันนี้คือนิสัยค่ะ
อันนั้นคือนิสัย
ตัวจริงเรียบร้อย
ที่เห็นบนเวทีนี่คือสันดานค่ะ
ค่ะ อันนั้น
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ที่เห็นบนเวที
การแส
การแสดงการ
คือการแสดง
ดง
แสดงการแสดง
ค่ะการแสดง
เชิญน้องลำยองแถมเชิญน้องเป็กกี้มาด้วยเหรอโอ้
ค่ะ
ให้เบกกี้มาเที่ยวเบกกี้มาเที่ยวค่ะ
ยดีมาก พี่เป็กกี้มาเที่ยวเป็กกี้มาเที่ยว
เดี๋ยวนุกนี้
ค่ะ
อย่าพูดไปอย่าเมาส์ไปค่ะพี่ดูหนูไม่ได้มาเที่ยววันนี้พี่ดูต้องขอบคุณหนูนะถ้าหนูไม่มาพี่ดูจะไม่ได้ถ่ายรายการเลยเพราะว่านี่ลำยองหนองหินห่าววันนี้มาได้เพราะเป็กกี้สิทธัญญานะไปฉกมาเลย
ขอบคุณเรื่องอะไร เฮ้ยไม่เกี่ยว ไม่ใช่
โอ้ยพี่ดูไม่จริงค่ะไม่จริงเลยค่ะพี่เป๊กค่ะงานทุกอย่างมันเกิด
เนี่ยทำ นุกนิก
พี่เป๊กค่ะพี่เป๊กเป็นคนจัดแจงทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะพี่ดู
จริงไหมเนี่ย
จริงๆค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเวลาทำงานส่วนงานไม่ใช่ว่าไปใช้คนอื่นต่อเข้าใจเปล่า
พี่เอก หนูก็ทำไม่หนูไม่ใช่ไม่ทำหนูทำเต็มที่เลย
มึงทำอะไรหรอกกูไม่ใครทำใครทำ
หนูโอ้ยพี่เป็กนี่เลยเก่งมาก
เดี๋ยวแกมีเรื่องแน่เดี๋ยวแกต้องโทษไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ้าวเหรอคะ
ลำยอง เอาเป็กกี้เป็นคนไปเชิญ
หนู เป็นคนไปเชิญมาให้พี่ดูเลยหนูยินดีมากก็คือว่าเนี่ยรายการนะถ้าไม่มีหนูวันนี้ไม่ได้ถ่ายเอาพี่ดูจริงๆไม่ได้ถูก
พี่ขอโทษแทนน้องเขา เอาคุณที่ช่วย
ยินดีค่ะพี่ดู
ขอบใจเนี่ยถ้ารายการมีหนู
โอ้ยเป็นไงได้หน้าไปเต็ม
มีอะไรที่พี่จะช่วยเหลือเป็กกี้อะไรบอกเลยถ้ามี
ไปเต็ม อะไรนะคะ อยู่ประจำไงแต่ว่าต้องมีคนออกพี่ดู
เป็กชี้เลยเอาใครออกพี่เอาออกเลย
ก็เดี๋ยวถ่ายรายการก่อนเดี๋ยวหนูขอนึกแป๊บนึงว่าหนูจะเอาใครออกดี
โอ้ยพี่เป๊กเก่งมากเลยวันนี้
เดี๋ยวหยุดไอ้เรื่องนั้นเดี๋ยวเคลียร์กันรู้จักกันก่อน
ค่ะ
ลำยองหนองหินหาว
น้อง
ค่ะ
ลำยองนี่ชื่อจริงป่ะคะ
ชื่อนามแฝง
ชื่อจริงชื่อ
สุพรรณีจรบุรมค่ะ
สุพรรณีจรบุรมแล้วทำไมเป็นลำยองอ่ะ
ค่ะ ใช่ ก็ชื่อในวงการไงคะหมอลำ
อ๋อชื่อแบบชื่อนัก
วงการ
ค่ะใช่
ร้อง
แล้ว
วงการ
ชื่อนักร้อง
หนองหินห่าวมาจากไหนอยากรู้มาตั้งนานแล้วค่ะคุณ
น้องหินหาวอ่ะน้องหินหาว
นามสกุลไงคะ
อ๋อนี่นามสกุลแท้ๆเลย
นามสกุลค่ะ
เป็นชื
นามสกุล่
อตำบลชื่อหมู่บ้านว่าหนองหินห่าว
ค่ะ เปล่าค่ะนามสกุลหนูตั้งขึ้นมาเองนี่แหละ
แปลว่าอะไรหนองหินห่าว
น้องก็คล้องจองกับยอง
ลำยองเลยต้องต่อด้วยหนองแล้วหิน
ยอง
ฮาวก็คือสนุกสนาน
อ๋อ
ภาษาอีสานห่าวแปลว่าสนุกสนานรื่นเริง
ค่ะ
ห่าว
ค่ะสนาน
ค่ะลำยองเป็นบุคคลที่สนุกสนาน ค่ะ
เพลงดังของเธอคือเพลง
เอาผัวไปยูเทิร์น
อะไร
ไม่ใช่
ฮะ
เอาผัวไปเทิร์น
อ๋อนึกว่าผัวไปยูเทิร์น
ทำไมไปแลกทำไมอ่ะ
ก็ผัวเก่ามันไม่ดีก็ต้องแลกเอาผัวใหม่ค่ะผัวกินแต่เหล้าเมายาเราก็ต้องเอาไปแลกเอาคนดีๆไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่
อ๋อมันกินแต่เหล้า
แล้วเขาบอกในเนื้อ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
เพลงเขาบอกว่าผัวคนอื่นน่ะดีดีบ้าผัวเขาสูงใหญ่ยาวอาจลาด
สูงใหญ่ยาวอาดลาดคือซีดี
เดี๋ยว
อย่ายาวอัดหลาดนี่อะไร
ยาวล่ะก็คือสูงยาวเข่าด
หุ่นดีรูปร่างหน้าดีรูป
สูงียาวหุ่นดี
ค่ะ
ร่างหน้าตาดี
เวลาเดี๋ยวชมพี่ดูโอ้ยพี่ดูนี่
ยาวอัดหลาด
ยาวอาจลาด
อันนี้คือเพลงกี่นานแค่ไหนละเพลงนี้
ตอนนี้เพลงนี้มาประมาณเกือบ3 ปีแล้วค่ะใช่ค่ะ
โอ้จริงมาก เขายังไปร้องกันอยู่เลยนะร้องกันแบบ
ค่ะใช่
ยังดัง
ใช่ไหมวงหมอลำ
ค่ะ
หนูยังร้อง
อะไร
ดัง
เลยเอาไปร้อง
เอาไปไหมเราเอาไปลอง
ร้องได้หรือเปล่าไม่ร้องได้หรือเปล่า
ร้องได้ร้องได้
นิดนึงนิดนึง
ร้องให้สิ
มากขนาดหุ่นเล่าใจผู้สาวสิไปนั่งฮะ
เฮ้ยมันแสดงมันเอาไปร้องจริงใช่ไหม
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ใช่ค่ะ
ฮ่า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 
เฮ้ยมีท่าของเขาด้วยเหรอเรามีท่าของเราไหม
มี
มีค่ะ
ท่านี้ป่ะ
ต้องให้นี่ทำให้ดูเลยนี่
อันไหนอีกอ่ะ
นี่
โอ้
แม้แต่เด็กยังทำได้
ทำกันได้ทั้งหมู่บ้าน
อะไร
อันนี้คือเด็กน้อยโคโยอ๋อคณะคุณนี่ ญาติเราป่ะ
คะ
ญาติเราไหม
ลูกแม่บ้าน
ลูกแม่บ้านโอ้ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
อะไร
น้ำเมี่ยง
น้อง
น้อง
น้ำเมี่ยง
เมี่ยง
เมียง
น้ำเมี่ยงพอได้ยินเพลงปั๊บน้ำเมี่ยงเต้นได้เลยไหม หนึ่งสองสามจะร้อง
บะพวกเขาสูงใหญ่ยาวอาดลาดคือซีดีซีดี
อัดลาดคือซีดีซีดี
โอ้โหมีหักครึ่งด้วยเฮ้ย
ซีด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 ี
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ใครสอนมาเนี่ย
โทษนะรับเข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะอาจารย์
โอ้โห
เฮ้ยใครสอนอ่ะ
เขาดูเองในซีดีค่ะใน MV ค่ะ
เขาดูหนูฝึกเองเหรอลูก จริง
โอ้อยู่ยากขึ้นทุกวันเลยเป๊กบอกตรง
เนาะเด็กเก่งอ่ะ
ถ้าถ่ายเด็กคนนี้โตขึ้นมาพวกแกไม่มีงานเนี่ย
โอ้ยลำบาก
คำถามต่อไปครับทำไมคุณต้องแห่มาอย่างกับนางงามนี่คุณเป็นนางงามจริงเลยเหรอครับคุณลำยอง
เป็นนางงามเดินสายแบบในเขตของชุมชนค่ะ
งี้ก็ไปไม่ทันสิคะเดินสาย
เดินสายไฟค่ะ
ทำไมไม่ไปไม่ตรงเวลา
เดินไปแต่เช้าเลยไง
ไม่ใช่ หมายถึงนางงามเดินสายประกวดหลายๆเวทีทุกงาน
ค่ะ
เคยได้รับตำแหน่งอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ส่วนมากก็จะได้รับตำแหน่ง ชนะเลิศนี่แหละค่ะธิดาบุญข้าวจี
นี่บุญข้าวจี
ธิดากองยาวขวัญใจกองยาวอะไรอย่าง
ค่ะ
อ่า
เงี้ยค่ะพระแม่โพธิ์ศพงานกาชาดของมหาสารคาม
อ๋อ
เห็นบอกเป็นสายที่แบบเป็นนางงามที่เดินสายประกวดแบบจริงจังเก็บไปเวทีไหนเก็บเรียบทุกเวทีพี่ดูเ
ใช่
เก็บรางวัล
ก็บรางวัลเก็บมงกุฎมาทุกเวที
เอางี้งั้นเราเดี๋ยวเรามากันหลายคนช่วยพี่หน่อยนะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
คุณเป๊ก คุณนุกนิกสนิทกันใช่ไหมรักกัน
ค่ะ
รักกันดีค่ะ
ละอุ้ยแป๊กนี่หนูเคารพมากเลยจริงๆค่ะ
เดี๋ยวเป๊กกับนุกนิกช่วยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับลำยอง จากครอบครัวเขาเดี๋ยวลำยองพาผมไปดูบ้าน
นุกนิกไปกับพี่นะ
ค่ะโอเคค่ะค่ะโอเคค่ะ
โอเคนะ แบ่งกันไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่
ค่ะ
ได้ค่ะ
ดีไหมครับท่านผู้ชมจะได้เจอครบๆถ้วนๆมาตามมาเลยเชิญนำมาเลยครับ
ยินดีค่ะ
ยังไม่ได้เปิด
เชื่อไหมเปิดมานะนุกนิกจะหงายหลังตกลงไปข้างล่าง
เพราะว่าลมพัด
เอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์นสิเอาผัวไปเทิร์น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 สิเอาผัวไปเทิร์น
ถีบนี่แหละ